สวัสดีครับ วันนี้เอาสีคู่นี้มาฝากนะฮะ นี่ฮะ นี่ On Cloudsurfer Altra Vanish Tempo นะฮะ FuelCell SC Elite 3 แล้วนะฮะ GEL-NIMBUS 25 นะฮะ วันนี้ตามคำเรียกร้องนะฮะ มีคนขอมาพอสมควรว่าถ้าจะให้แนะนำรองเท้านุ่มๆเนาะนุ่มในแต่ละสไตล์เนาะนุ่มแบบ Daily Trainer นุ่มแบบเอาไว้วิ่งเร็วหน่อยได้ หรือแบบนุ่มแข่งขัน หรือนุ่มแบบ Recovery วันนี้มี 4 คู่มาแนะนำครับ แล้วก็เป็น 4 คู่ที่น่าสนใจในรอบต้นปี ครึ่งปีแรกนะฮะของปีนี้ 2566 เรามาเริ่มกันที่คู่นี้นะฮะ เปลี่ยนไปเยอะมากนะฮะ นี่คือ On Cloudsurfer นะฮะ เป็นรองเท้าของ On เนาะทุกคนก็จะเก็ตว่า On เนี่ยเป็นงานคุณภาพจากสวิตเซอร์แลนด์ งานดีนะฮะ งานเนี้ยบนะฮะ แล้วก็คำว่า Cloud เนี่ย มันก็มีความนุ่มปุยนุ่มเนาะ แต่มันไม่เคยนุ่มมาก่อนเลยนะ <laughs> มันเพิ่งมานุ่ม เมื่อรุ่นนี้นี่เองนะ เมื่อการเปลี่ยนแปลงนะฮะ หลักๆเปลี่ยนอะไรบ้าง แน่นอนเอา Speedboard ออกเนาะ เอา Speedboard ออก มันอาจจะทำให้มีความยุบตัวและมีความนุ่มมากขึ้น ในแบบที่คนไทยต้องการ อย่างที่ 2 ก็คือการจัดเรียงนะฮะของ midsole นะฮะ จะสังเกตการจัดเรียงของ midsole เนี่ย จะเห็นองศาของการวางเรียงเนี่ยที่แตกต่างกัน อันนี้เอียงแบบนี้ใช่ไหม อันนี้เอียงแบบนี้หน่อย เอียง อันนี้เอียงตั้ง เพราะฉะนั้นมันการรับแรงของมันนะมันก็จะเป็นลักษณะของการกระจายตัวนะฮะ แล้วก็มีการคืนตัว เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องสเปคก่อนเนาะ สเปคคู่นี้นะ 254 กรัมนะฮะ ก็เป็นกลางๆเนาะ ถ้าต่ำกว่า 200 หรือ 200 ต้นๆเนี่ย เราจะเรียกว่านุ่ม เราจะเรียกว่าเบา 250 เรียกว่ากลางๆ 300 บวกขึ้นไปเนี่ยถือว่าหนักละนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะอยู่ที่กลางๆนะฮะ มันโอเคนะ มันไม่ได้หนักมาก แล้วก็drop 10 นะครับ drop 10 มีการเทโค้งนิดหน่อยนะ ทรงโค้ง rocker ให้ feeling ของการกลิ้งไหลอยู่เนาะ On Cloudsurfer feeling ที่ให้มา feeling เนี่ยจะเป็นแบบ smooth แบบนุ่มๆเนาะ นุ่มแบบหลายคนบอกว่า Cloud มันไม่นุ่ม แต่จะบอกว่าคู่นี้นุ่มแล้วครับ นุ่มจนเหลือเชื่อ นุ่มจนงง นุ่มจนเซอร์ไพรส์นะ แล้วก็โอเคอาจจะมีหน่วงบ้างนะ เหมาะกับการวิ่งแบบ Daily Trainer แบบซ้อมประจำวัน วิ่ง Easy วิ่งเก็บระยะประมาณนี้นะฮะวิ่ง long run ได้ไหมผมก็ว่าได้นะ วิ่งช้าๆ ไปเรื่อยๆ เป็น long slow distance เนาะ นุ่มจริงครับนุ่มจริงอันนี้ต้องบอกว่านุ่มจริงละนะไม่หลอกกันนะฮะแล้วก็ สิ่งที่ทำให้นุ่มผมว่า2อย่างก็คือเอา Speedboard ออกกับการจัดวาง เรียงของแนวเนี่ยเขาบอกว่าได้ ไอช่องว่างพวกนี้กับองศาของมันเนี่ย ได้ไอเดียมาจากโดมิโนที่ไหลกลิ้งเนาะองศาของมันกลิ้งเพราะฉะนั้นเวลากดปุ๊บมันก็จะกระจาย การรับน้ำหนักแล้วก็การส่งตัวเนาะ ข้อดีของคู่นี้ น่าจะเป็นเรื่องของความใส่ได้ สบายๆเลยเหมาะกับทุกคนเลย แล้วก็นุ่มจริงนะนุ่มจริงแล้วก็ที่สำคัญคือ On เนี่ยเป็นงานเนี้ยบเนาะเป็นงานของสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ เนี่ยฮะ On สวยแล้วก็ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะทั้งในและต่างประเทศนะ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ถูกปาก รสชาติคนไทยเท่าไหร่นักจนกระทั่งคู่นี้คือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญผมว่านี่คือจุดเปลี่ยนเนาะนะฮะแล้วก็ข้อที่อาจจะต้องระวังนิดนึงก็คือ มันก็ไม่ได้เหมาะกับการวิ่งเร็วนักนะมันเป็นรองเท้าแบบนุ่มยุบหน่อยอาจจะยวบไปด้วยซ้ำสำหรับบางคนที่น้ำหนักตัวเยอะแล้วก็มีการหน่วงในการวิ่งเร็วนะเพราะฉะนั้นมันเหมาะกับการวิ่งช้าๆมากกว่า นะครับราคา 6,600 นะฮะ ก็จัดว่าเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่ราคาค่อนข้าง อยู่ในตัวบนนะค่อนข้างสูงพอสมควรนะ 6,600 แต่ด้วยคุณภาพเนาะด้วยคุณภาพของ On เนี่ยผมว่ามันก็คุ้มแล้วก็ให้วัสดุที่ดีแล้วก็ให้งานผลิตที่ดีไม่เคยมีข้อติเรื่องของ การประกอบนะฮะถือว่าโอเคมากๆนั่นคือ On Cloudsurfer นะฮะ เหมาะกับ Daily Trainer เนาะใส่เดินใส่ทำงาน มือใหม่ มือวิ่งประจำเก็บระยะประมาณนี้วิ่ง easy 10K ทุกวันทุกวันคู่นี้ใส่เดินไปทำงานใส่ ครอบจักรวาลนุ่มจริงครับนุ่มจริงๆนะการันตี นะนุ่มจริงๆนุ่มมาก ดูเด้อองศา เนี่ยฮะ นุ่มไหม ต้องบอกว่านุ่มแล้วโอเค นะคู่แรก และนี่ก็คือคู่ที่2นะครับมา นี่คือ Altra Vanish Tempo นะฮะ ทำไมถึงเลือกคู่นี้มาจะบอกว่า brand am ของ Altra เนี่ยหลายคน ชอบรุ่นนี้กันมากนะได้คุยกันหลายคนเขาบอกว่าเนี่ยกลายเป็นรุ่นที่ชอบที่สุดคู่นี้มันเป็นคู่สำหรับใส่ซ้อมคู่กันกับ Vanish C หรือ Vanish Carbon นะ เพียงแต่ว่าต่างกันก็คือ Vanish C เนี่ยไปเป็นตัวแข่งตัวสูงสุดเป็น supershoe สูงสุดของ Altra เขา นะฮะ แล้วก็คู่นี้ก็คือการดึงแผ่นคาร์บอนออกก็จะกลายเป็น Altra Vanish Tempo นะฮะ Tempo คือมันเหมือนกับว่าสำหรับวิ่งซ้อมทำความเร็ว นะฮะวิ่งควบคุมจังหวะเร็วหน่อยนะฮะ Altra เขาก็จะมีรองเท้าสำหรับวิ่งช้าเนาะ แล้วก็วิ่ง easy ตัวเนี้ยเป็นรองเท้าสำหรับวิ่ง เร็วสักหน่อยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือสำหรับ สาย คนเท้าหน้ากว้างเนี่ยคู่นี้แนะนำแล้วก็สิ่งที่ได้ตามมาอีกคือโฟมของเขาเป็น Eco Pro ที่นุ่มมากๆนะฮะ จะบอกว่าเซอร์ไพรส์กับตัวนี้เหมือนกันเนาะเพราะปกติ Altra ก็โฟมนุ่มอยู่แล้วเนาะแต่ตัวนี้นุ่มแบบ กระฉับกระเฉงร่าเริงอ่ะมันก็คือ Vanish C ที่ดึงแผ่นคาร์บอนออกนะครับคู่นี้เนี่ยนะฮะน้ำหนัก255นะฮะก็กลางๆนะฮะไม่ถือว่าเบาเนาะไม่ถือว่าหนักด้วยเป็น Zero Drop นะครับแล้วก็หน้าเท้าเนี่ยเป็น Foot Shape เนาะเป็นแบบสไตล์ Altra เพียงแต่ว่าไม่ได้บานเหมือนรองเท้า Altra ปกติ เพียงแต่ว่าก็สามารถ 2E ใส่ได้สบายนะเนี่ย นะฮะหน้าไม่ได้บานแบบว่าคนเท้าเรียวใส่ได้นะฮะแล้วก็ ล็อกข้อเท้าทำมาได้ดีนะฮะ มีความเป็นรองเท้าซ้อมนะฮะ ทนทานกระชับเนาะแล้วก็ feeling ก็คือนุ่ม มากๆได้ความเด้งมาด้วยนะเด้งชัดนุ่มชัดเด้งชัดแล้ววิ่งสบายมาก soft เท้ามากนะฮะสำหรับวิ่งยาววิ่งเร็วซะหน่อยวิ่ง tempo วิ่งยาวก็ได้นะ เหมาะสำหรับคนเท้าหน้ากว้างเนาะหน้ากว้าง บางคนอาจจะเอาไปวิ่ง ultra 100 โลเนี่ยผมแนะนำคู่นี้นะน้ำหนัก255ก็โอเคนะ เพียงแต่ว่าได้ความหนาและได้ความนุ่มมาด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือทรง rocker shape เนาะมีความเป็นแบบคล้ายๆ Vanish C เนี่ยหน้าเชิดนิดๆนะฮะหน้าก็จะเชิดนิดๆแล้วก็กลิ้งช่วยส่งแรง เป็นรองเท้าไม่กี่คู่ของ Altra ที่เป็นทรง rocker shape นะ เหมือนเพิ่งปรับมาใน Vanish C เพิ่งปรับมาใน รองเท้าวิ่งของวิ่ง trail อะที่เป็น ชื่ออะไรสีแดงๆนะ มองบางเนี่ยตัวนั้นก็เป็นแนว rocker shape นิดๆปลายโค้งนิดๆข้อดีของคู่นี้ก็คือนอกจากความนุ่มชัดเด้งชัดแล้วก็สำหรับใส่วิ่งเร็วได้แล้วนะฮะคือจะเอาไปใส่คู่กันกับ คู่ซ้อมของ Vanish C ก็ได้ หรือจะใส่แยกเป็นวิ่งแบบ easy long run ครอบจักรวาลก็ได้ นุ่มจริงเด้งจริงๆนะฮะเด้งจริง คู่เดียวครอบจักรวาลไม่อยากจะบอกคู่เดียวจบ แต่ข้อเสียก็คือ น้ำหนักมันก็ไม่เหมาะสำหรับแข่ง ถ้าจะแข่งเนี่ย แข่งแบบ 10K แข่ง half หรือแข่งมาราธอนผมว่าไป Vanish C ดีกว่า ตัวนี้ อาจจะเหมาะกับ ultra ยาวๆไปเลย หรือเก็บ long run เก็บระยะ แล้วก็ไม่ช้ำเท้าเนาะไม่ต้องไปใช้คาร์บอน หรือไม่ต้องไปใช้รองเท้าที่มันบางมากนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เท้าบานๆหน้าเท้า 2E 4E ขึ้นไปเนี่ย แนะนำตัวนี้นะครับกำลังดีนะฮะแล้วก็วิ่งเร็วได้ด้วยนะฮะ ส่วนเรื่องของความทนทานไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะฮะ Altra นะพื้นเนี่ยโอเคอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตรงนี้อาจจะมีสึกนิดหน่อยนะฮะ เป็นรองเท้าที่เซอร์ไพรส์มาก แล้วก็เป็นรองเท้าที่ brand am หลายคนของ Altra โปรดปรานที่สุดนะตอนนี้ไปคุยมาเนาะแล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ย <laughs> ตอนนี้ติดใจ เพราะเวลาวิ่งเขาวิ่งซ้อมเยอะ วิ่งซ้อมยาว แล้วก็บางทีต้องซ้อมเร็วด้วยเนาะใน session นั้นก็คู่นี้เอาไปเลยก็จบนะฮะ แนะนำครับสำหรับคนหน้าเท้ากว้างลองดู Altra Vanish Tempo 2650 เนาะตอนนี้น่าจะมีลดราคาบ้างนะครับ โอเค เอาละครับ มาถึงคู่สำหรับตัวแข่งกันบ้างนะครับ นี่คือ New Balance นะ FuelCell SC Elite V3 นะฮะเคยใช้ชื่อว่า RC Elite เนาะตอนนี้เป็น SC แล้วเป็น SC ก็คือ Super Comp นะ มี Super Comp Trainer สำหรับตัวซ้อมเนาะอันนั้นก็หนาๆทรงแล้วก็ shape ส้น Stack High สูงมากๆเนาะแต่ตัวนี้สามารถเอาไปแข่งได้อยู่ไม่เกินกฎเนาะแล้วก็เป็น FuelCell นะ FuelCell นี่ FuelCell มีแผ่นคาร์บอนเต็มแผ่น feeling คือ ถ้าถามว่าคู่ไหนเป็น super shoe ที่นุ่มสุดเด้งสุดนะผมว่าคู่นี้แหละนะ เนี่ยดูนะ เนี่ยความนุ่มแต่คืนตัวนะ ความนุ่ม เนี่ย คือนุ่มแบบนุ่มแบบ นุ่มแบบไม่มีอะไรมาเปรียบอะ <laughs> นุ่มที่สุดในท้องตลาดนะตอนนี้นะ ฮะสำหรับผมนะ ผมลองจริงๆผมก็ลองมา เกือบจะครบทุกรุ่นอะแต่ว่าก็มีบางรุ่นที่ไม่ได้ลอง แต่ผมเชื่อว่ารุ่นนี้ ติด1ใน2แน่นอน ติด1ใน2ของความนุ่มนะ ส่วนเรื่องความเด้งก็มีความเด้งอยู่นะ วิ่งช้าได้ แต่ว่าวิ่งช้ามันอาจจะกินแรงนิดนึง แต่พอวิ่งเร็วรอบขา แล้วก็การ contact time น้อย วิ่งเร็วขึ้น แผ่นคาร์บอนก็จะทำงานเนาะเรามาดูคู่นี้นะฮะคู่นี้น้ำหนักอยู่ที่ 229 กรัม ก็ถือว่าน้ำหนักเบาเพียงแต่ว่าเมื่อเทียบกับพวก super shoe พวกต่ำกว่า 200 แล้วเนี่ย ก็คู่นี้อาจจะหนักกว่าหน่อยนึงนะฮะแต่ 229 ก็เป็นน้ำหนักที่ รับได้นะสำหรับรองเท้าสำหรับทำความเร็ว drop 10 นะครับ แล้วก็ feel ของ หน้าผ้านะจะเป็น sock-like ก็คือเป็นแบบเหมือนถุงเท้าอะครับ ซึ่งผมชอบนะแบบเนี้ยมันรับกระชับกับเท้าไปเลย เหมือนสวมปุ๊บเนาะ เนี่ยสวมไปเลยปุ๊บนะ ฮะ ทรงมันอาจจะดูเทอะทะใหญ่เนาะแต่ว่ามันโอเคนะ มันแล้วก็การคว้านตรงร่องตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาคว้านแบบนี้กันหมดละนะฮะก็ไม่ได้ทำให้ความ stable ลดลงเนาะเพียงแต่ว่า ถ้าเรากดส้นเนาะเรากดส้นแล้วเอียงเนี่ยมันอาจจะมี ฉลับไปสายซ้ายขวาได้นิดหน่อยนะเพราะว่าฐานค่อนข้างกว้างนะไม่ได้ โครงเคลงมากนัก ดีกว่ารุ่น 2 และดีกว่ารุ่น 1 ค่อนข้างเยอะเลย รุ่น 1 อาจจะมีโครงเคลงเนาะรุ่น 2 ก็อาจจะมีโครงเคลงมาก แต่รุ่นนี้ถือว่าทำได้ stable ทีเดียวนะฮะเป็นรองเท้า super shoe ที่นุ่มสุดนะก็เด้งเด้งนะฮะนุ่มนุ่มเด้ง แล้วก็ นุ่มสุดเนาะ ถามว่า เวลาผมจะไปวิ่งถนนคอนกรีตเนี่ยสมมติบางแสนเนี่ย เจอคอนกรีตสะพานเนี่ยผมว่าอันเนี้ย ใช้นี้ สบายนะสู้คอนกรีตได้ หรือวันไหนที่เราล้าๆอย่างเงี้ย เราล้าๆแล้วเราพรุ่งนี้เราต้องไปวิ่งทำความเร็วนิดนึง ถ้าพวก tempo อะไรเงี้ย ก็แอบเอาตัว super shoe นี้ไปซ้อมทำความเร็ว เพื่อไม่ให้ขามันล้ามาก แล้วก็มันเด้งนะ มันไม่ยุบ มันไม่ดูดพลังงานนะ โฟมนะถือว่าเป็น รสชาติ signature ของเขาเลยว่าหนานุ่มแล้วก็เด้ง นุ่มจริงๆนะฮะ ถ้าใครกำลังหา แต่เพียงแต่ว่าราคาใน 3 ตัวที่พูดมาตัวนี้จะแรงสักนิดนะ เป็นรองเท้า super shoe ราคาแตะ 7,000 ตัวนี้ 7,600 นะครับ ข้อดีก็คือมีหน้า wide นะฮะ หน้ากว้าง มีหน้ากว้างให้เลือก นะครับนะฮะ ใครสนใจ นุ่มเด้ง super shoe ที่ใส่สบายวิ่งช้าได้ วิ่งเร็วได้ด้วย แล้วก็แผ่นคาร์บอนตอบสนองดีด้วย คู่นี้เป็นตัวเลือกแรก ๆ เลยนะครับวิ่งคอนกรีตนะ ใครไปบางแสนนะ แนะนำตัวนี้ นะครับ เอาละครับมาคู่สุดท้ายนะครับของวันนี้คู่ที่4นะครับนี่คือ Nimbus 25 นะฮะ ผมแนะนำ ให้ภรรยาใส่แล้วทุกวันนี้เขาไม่ใส่คู่อื่นเลยนอกจากคู่ Nimbus 25 เขาบอกไม่มีคู่ไหนนุ่มสบายเท่านี้มาก่อนแล้ว และไม่เปลี่ยนคู่นะพอไปใส่คู่อื่นก็ไม่เอาแล้วก็ผมก็ให้พ่อใส่นะแล้วปัจจุบันลูกชายก็ใส่เพราะฉะนั้นในบ้านเนี่ยก็จะมีอยู่ของลูกชายของภรรยาของผมอีก2สีนะเพราะฉะนั้นก็มีประมาณ4คู่นะที่ทั้งที่ไปซื้อเองแล้วก็ทางแบรนด์ส่งมาให้เนาะใส่แล้วก็ติดใจมากๆเนาะคู่นี้ราคาอยู่ที่ 6,900 นะฮะแต่เห็นว่ามีลดราคาแล้วก็ข้อดีก็คือทำสีออกมาสวยมากๆนะสวยออกมาทำสีออกมาสวยจริงๆนะ Nimbus 25 เนี่ย จาก Nimbus ที่เคยแข็งกระด้างนิดๆแล้วก็แนวแบบว่า support หนักๆให้มาเยอะๆเนี่ยตัวเนี้ยมาที่น้ำหนัก292แล้วก็เปลี่ยนอะไรค่อนข้างเยอะเรียกว่าปฏิวัติความเป็นเจลดึงเจลออกเนาะก็เหลือแต่ pure gel ข้างในเนี่ยอยู่ตรงส้นเนาะแล้วก็โฟมเนี่ยใช้เป็น FlyteFoam Blast Plus Eco ด้วยนะโอ้โห feeling ของโฟมเนี่ยมันจะเป็นความนุ่มเหมือนหมอนอะ เหมือนมัชเมลโล่นุ่มยุบนะแล้วมีเด้งคืนนะมีส่งคืนมีฟูคืนเนาะ เพียงแต่ว่า มันหนักแล้วมันก็มีความหน่วงยุบ นะมันจะทำให้การ contact time เยอะนะแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมาะกับการวิ่งช้าๆวิ่ง jog วิ่งแบบไม่สน pace ไม่สนความเร็ววิ่งเอา ระยะหรือวิ่ง Recovery ผมว่าเหมาะกับการวิ่ง Recovery แล้วเดินมากนะฮะ มีรุ่น Y เนาะมีรุ่น Y ข้อดีคือมีรุ่น Y หน้าเท้ากว้างนะครับเพียงแต่ว่าหน้าเท้าธรรมดาก็กว้างอยู่นะแล้วก็หน้าผ้าก็เป็นผ้าแบบ ค่อนข้างยืดให้ตัวนะฮะ เหมาะกับการสวมใส่มากเดินทั้งวันนะฮะผมเอาไปเดินที่ญี่ปุ่นนะ ตลอดเนาะมีแบกกระเป๋าด้วยแบกกระเป๋าเดินทาง อาจจะมีปัญหานิดหน่อยเวลาเราน้ำหนักเยอะเมื่อถือกระเป๋าเดินทางแล้วก็เดินซ้ายขวาโครงเครงนิดๆนะนิดๆแล้วก็เมื่อใส่ไปทั้งวันเนี่ย ช่วงท้ายๆของวันเนี่ย จะไม่รู้สึกล้าเพราะมันนุ่มสบายมากๆนะเหมือนเป็นรองเท้า Recovery ผมคิดว่าหลังมาราธอนเนี่ย แนะนำใส่คู่นี้ได้เลยนะหรือเป็นรองเท้าสำหรับ Daily Trainer ที่เน้นการใช้วิ่ง Recovery ได้นะครับข้อดีของมันก็คือเป็นรองเท้าที่นุ่มที่สุดเท่าที่เคยใส่มาละ ไม่มีคู่ไหนนุ่มแบบนี้และสบายแบบนี้บางคู่นุ่มยวบยุบติดพื้นดูดแรงแต่คู่นี้มีส่งคืนบ้างนะมีส่งคืนเนาะ ละมุนนะใช้คำว่านุ่มละมุนนะ ข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะฮะกับการใช้งานมันไม่ได้หลากหลายขนาดนั้น มันก็คือรองเท้า Recovery นะฮะแล้วก็เวลาเดินทางแบกกระเป๋าเดินทางมันจะมีโครงเคลงนิดหน่อยเพราะมันยุบ เวลาน้ำหนักตัวเยอะๆนะฮะ ก็แนะนำสำหรับคนที่เริ่มต้นวิ่งใหม่ๆนะฮะราคา 6,900 อยู่ยาวๆนะด้วยคุณภาพของมัน ขอบเขิบไม่มีปริแน่นอนนะฮะแล้วก็ สวยงามเนาะ วิ่งช้า สบาย วิ่งเร็วจะโกรธนะ <laughs> คู่นี้นะฮะเคยมีบางคนแต่ว่า นักบอลใครนะปีกของดัชใครนะ ผมจำชื่อไม่ได้ ปีกเบลเยียมมั้งวิ่งที่เบลเยียมชื่ออะไรนะ นั่นแหละ นักบอลน่ะวิ่ง sub 2 sub 3มั้งด้วย Nimbus นะเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็ผมเห็นที่โตเกียวมาราธอนผมก็เห็นมีคนใช้นะเพราะฉะนั้นถามว่าวิ่งเอามาราธอนได้ไหมมันแล้วแต่เราถ้าเราชินถ้าเราคุ้นแต่สำหรับผมผมไม่เอา <laughs> มันหนักไปนะฮะเพียงแต่ว่าใส่ประจำวัน นะตอนนี้ลูกชายใส่ภรรยาใส่นะฮะแล้วก็ผมก็ เวลาจะไป Recovery ผมก็ใช้คู่นี้แหละนะครับนะเอาล่ะ4คู่มีอะไรบ้าง คู่แรก On Cloud นะฮะ On Cloudsurfer นะครับ 6,600 Feeling คือนุ่มนะฮะ Daily Trainer ใช้งาน หลากหลาย 10K เก็บระยะใส่เที่ยวใส่หล่อมีทรง Rocker Shape นิดๆนะฮะแล้วก็เป็น Cloud ที่นุ่มแล้วจ้านะVanish Tempo นะฮะเป็นคู่ซ้อมทำความเร็วที่เอาแอบไปใส่วิ่ง long run ultra ระยะยาวๆได้นะแนะนำนะฮะสำหรับสาย ultra ใครที่ชอบนุ่มเด้งด้วยนะครับคู่นี้ราคา 6,250 บาทนะครับ น้ำหนัก 255 กรัมนะฮะก็น้ำหนักกลางๆนะครับ นะเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจตัวนี้ไว้วิ่ง Tempo Ultra ได้นะ และคู่นี้คู่แข่งนะเอาไว้แข่ง นะฮะ ทำความเร็วนะฮะ เป็นนุ่มสุดในบรรดา supershoe ละ นุ่มจริงแล้วก็ใส่งานได้หลากหลาย และคู่สุดท้าย Recovery ครับ เอาไว้ Recovery แล้วก็ใส่ประจำวันนะฮะ คู่นี้ ซื้อให้ลูกซื้อให้เมีย ซื้อให้ครอบครัวคนที่เรารักรับรองเขาจะ happy นะครับนั่นก็คือ4คู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสำหรับ รองเท้าสำหรับใส่วิ่ง สำหรับมือเริ่มต้นใหม่ๆ หรือรองเท้าสำหรับ แนวอื่นๆฝากไว้ใต้คอมเมนต์อยากดูคลิปไหนเนี่ยจะพยายามอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามนี่คือ runner's journey ครับ